ครั้งแรกเรือลำนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว กินก่อนกินก่อนไม่ก่อนกินก่อนลวกไปก่อนเดี๋ยวค่อย ครับ นี่ครับเคฟ
สวัสดีครับ
อืม อ่า อืม อุ้ย <laughs> เขาไม่ให้เขาไม่ให้ค่าโฆษณาไม่ต้องไปโฆษณาเขา <laughs> อืม
เผื่อมาเผื่อมา
เผื่อมาเนาะ
เผื่อมา
เอาแป๊บเดียวเนาะ
บอกเขาด้วยดิคืออะไร
นี่มา ก้อยปลาครับนี่หัวปลาเก๋า ใหญ่ขนาดไหนนี่ อืม เป่าเลยเด้อมันร้อนเด้อข้าวเหนียว บอกแล้วก็มันร้อน
พองพอง
เอออืม เอา อืม
มาโชว์กินพริกด้วยอ่ะ
เออลูกโดดลูกโดด จัดไปลูกโดดครับเนี่ยอื
อื
ม
ม
จับไหลพี่น้อง
บอกแล้วมันเผ็ดด้วยข้าวเหนียวก็ร้อนด้วยเนาะ
รอด้วยนี่ไอ้แฟนมียอมถอดด้วยรออยู่คนเดียวเลย อะไรนะ
ครับกับบรรยากาศบนเรือครับ นะ
เจอเจอไทยเดินไทยเดิน
อืม
ไทยเดินคุยเลย โดดเหมือนกัน
อ่ะ ชมไปด้วยกันอือ อืมนี่ครับฝีมือบ่าวอะไรนะครับ
บาวติ๊กครับผมบาวติ๊กคนมักรอครับ
อืม อืมจัดอืม
โอ้ก็ได้
ตัวเป็นยังนิดหน่อย
อันนี้สินะครับ
เกิดสปอนเซอร์เข้า
เออ เป็นให้สปอนเซอร์เขาอีกท้ายหลายก็นี่อยู่
ฟังแต่เสียงเอาครับ
เผื่อเด็กหน่อยเบิ้ง มันอาจจะบ่ผ่าน จะติดเหลืองอีก อือหืออร่อย
พริกนี่หอมนะ เนาะพริกนี่มันหอมนะ
ขึ้นจมูกเลยหอมอ่ะ
ใช่
อืม
มันหอม
ขึ้นตาด้วยปะ
ถอดหมวกนี่โผล่เป็นหัวเลย เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
ถ้าพี่จะทำให้ให้พริกป่นเราหอมอร่อยอ่ะ ตอนเราคั่วเอาใบมะกรูดใส่ด้วยคั่ว
ไม่ใส่กระทะ
คั่วใส่ใบมะกรูดแต่ว่า
ไม่ใส่กระทะเหรอ
ก่อนที่มันจะสุกอะเราต้องใส่กระทะก่อนแล้วจุดแก๊ส ถ้าไม่จุดแก๊สหรือก่อไฟมันจะไม่สุก
เอ๊ะผมก็ไม่ได้ ผมไม่ได้ขยายจอทำไมมันเต็มจอวะ
หน้าใหญ่ไง
ไม่ ผมก็ไลฟ์สดบ่อยอยู่นะ
บอกพริกช้าแม่งแต่แรง
นะ เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดชิบหาย
โอ้ย
แต่มันหอมเนาะ กัดกัดไปมันมีกลิ่นหอม
คำแรกก็เผ็ด คำสองก็เผ็ด คำสามก็ขึ้นตา
แต่อร่อยอร่อย
คำที่สี่พริกหอม พริกหอมออกจมูก น้ำไหม โอ้ย
น้ำนี่กินไม่ไหวแล้วสงสัยต้องโดดแล้ว
อือหือนี่ครับหลักฐาน
อืม
อ่ะคำสองออกจมูก
อืม
เนี่ยหาคนแท้หัวเนี่ย
โอ้โห
กูได้ที่แท้หัวปลาเก๋าพี่น้อง
อืมเอ้ย
แต่บอก
บ่าวเหินนี่ครับ
เกรงใจเกรงใจหลายคนครับผมเอาขอฝากไว้ก่อนนะครับเด้อเกรงใจครับ
เออ อืม
ปล่อยไหมล่ะเผื่อไปงอกหัวกินก่อน
อ่า เออ
แซ่บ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 
โอ้สุดยอด เผ็ดเนาะ
เก๋าเนื้อดีนะเนี่ย
ไม่มองไม่เห็นพริกทำไมมันเผ็ดจังวะ
เอา
เก๋าเนื้อดีนะหัวนิดเดียวแต่ดูเนื้อเต็มจานเลย
มี เออเนื้อมันฟูที่หลังมั้งผมว่าเนาะ
เก๋าเก๋าประมาณห้าตัวครับผมเนี่ยห้าตัว
อ๋อนึกว่าตัวเดียวเนื้อมันฟูเต็ม
มาผมเอาหัวเดียวเดี๋ยวมันรกจานผมไม่เอามาเยอะ ผมเอาเป็นเหมือนเป็น
อืม
texture ให้ดูสวยงามครับผม
อืม
ก็วันหลังมาเรือไต่ชิดนะครับผมมีเมนูนี้ครับผม
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้นะครับก้อยปลาเก๋าครับผม อย่าลืมครับเตรียมเครื่องลาบเครื่องก้อยเรามาให้ครบ
อืม
มาที่เรือไต่ชิดนะครับผม ที่แสมสารเราครับมาเลย อยากกินเมนูนี้สดๆตอนนี้เหลือแต่คาบจานลงไปกินในน้ำครับผมถ้าจะเอาสดขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้กินบนเรือเนี่ยสุดยอดแล้วครับผม
เบาเบา
อะ
เบาไว้ครับ
บ่าวติ๊กคนมากรอครับผม
นี่ไปเบิ้งครับหาขนาดไหน
เลาะเลาะอะไร
เลาะไปเรื่อย
โอ้ บรรยากาศดีหลาย
สุดยอดครับผมมื้อนี้สุดยอด มาไกลพ่อมื้อนี้
อืม
มามวน
ขนาดเผ็ดนะเนี่ยข้าวก็ร้อนโอ้ย ว่าไงครับทางนี้อือแล้วโอ้ย ร้องแล้ว
แซ่บหลาย
โอ้ย มาครับกินน้ำกันพี่น้องกินน้ำกัน
เราจะเข้าไปดู
มานะครับ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านครับกินด้วยกันครับอือ เผ็ดครับ ไม่อยากถ่ายตอนเอาเข้าปากตัวเองอ่ะมันน่าสงสาร อืม อืม เดี๋ยวได้ ผักมันหมด ครับอืม ลืมแก้น้ำแข็งโดนแดดลวกหมด อืม โอ้โห อาหารในเมืองไม่มีใครแตะเลยอ่ะ หมูอ่ะ นี่ครับ จานเด็ดของเราเนาะ อืม เดี๋ยวสักสิบนาทีครับ อืม ดูบรรยากาศ รอบๆครับ หาปลากับข้าวครับ ได้มาสดๆแล้วก็มานั่งทำกินกัน ไม่ได้ไกลบ้านนะครับ อยู่ สัญญาณชัดไหมน้อเนาะ นักคมยังไม่มา ปกตินักคมต้องมาแล้วเนี่ย นอนตื่นยังไม่รู้ เผ็ดนะ อร่อยนะ แต่มันมันซีดอะมันต่อเนื่องไม่ได้อะต้องกินด้วยพักด้วย
ร้อนด้วย
ขึ้นคอเลยอะ หมอบอกไม่ให้กินเผ็ดตอนเนี้ย ก่อน
ห้ามกินเผ็ดแต่เวลา
ก่อนนอนก็กินนม ต้องกินนม
อีตาด
<laughs> คนละอย่าง โอ้ย ดูครับ ลูกโดดมีไม่กี่เม็ดหรอกแต่มันเผ็ด ไอ้ที่เห็นนะไม่กี่เม็ดคือสีแดงนะสีเขียวเต็ม โอ้ย อ่ะใครไม่ลองต้องลองครับ
ตัวใหญ่ก่อน
นี่แหละส่วนใหญ่ที่มานะครับ ก็จะต้องการแบบนี้แหละชีวิต แบบวันพักผ่อนสัมผัสชีวิตในทะเลนะครับ บนเรือลำน้อยๆนะครับ
ใช่
ความสุขที่แบบเราหาซื้อไม่ได้ แต่เราเลือกได้เนาะ
ครับ
อืม เพียงแค่ว่ามีเวลาเนาะ
อยากได้ปลาเยอะไปตลาดครับ มีทุกที่ทุกชนิด
อืม อืม
แต่ถ้าอยากได้สัมผัสบรรยากาศชีวิตให้ลงเรือมาลองเอง สำหรับคนรักการตกปลานะครับ
ไปละ
ลอยสายอินทรีใช้คันเวทเท่าไหร่ อ๋อ นี่ครับ นี่ แค่นี้เองครับ อ้าว ดูของบ่าวที่ครับ อ่ะ
ไอ้สิบห้าสามสิบมั้ง
ประมาณ
ประมาณนี้ปะ ไหนวะเวทเวทเวทคันจำไม่
อืม
นี่
ได้
เวท เวทเท่าไหร่ นี่นี่คันข้างหลังเนี่ย เอาดู
เท่าไหร่ไปดูดิ
เราสายเสีย
เออดูแล้ว
เออ
สามสิบห้าสิบได้เหรอ
นี่นี่เอาคัน คันใหม่เรามาก็ได้เนี่ย
ไป
นะ
ครับ
แข่งไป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 
คันใหม่นั่นแหละ คันใหญ่นั่นแหละ
อันนี้ครับตรงนี้
เออ ทอริง
ห้า สายอันนั้น
นี่เออ นี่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  สองคันนี่ ครับ อันไหนก็ได้ เวท
ยี่สิบยี่สิบ ใช่ไหม เนี่ยเอาคันนั้น
มันอยู่ที่ว่าเรา
อยู่ที่คนเล่นอยู่ที่ปรับเบรกมากกว่า
อยู่ที่คนเล่นครับ แล้วก็ปรับเบรก เนาะ เวทเท่าไหร่ครับ มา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 ใกล้
ปีสี่ขีดแปด
ฮะ
ปีสี่
ปีสี่ขีดแปด
สี่ถึงแปด
นี่ครับ เนาะ
ในสายปีสี่ถึงแปด
นี่ยังถือว่าแข็งเลย
อืม
แข็ง
ใช่ แต่ แต่ของผมมันจะนิ่ม นิ่มกว่านี้
คันนั้นแหละพอดีคันใหม่
ครับ มันสำคัญอยู่ที่เราเล่นครับ กับที่ว่าต้องการให้มันโตหน่อยก็คือเราต้องการแบบ มันเล่นเวลาเราทอลิ่งอ่ะความเร็วใช้สี่ห้าไมล์ ครับนี่ก็เป็นจิกคันจิกตกปลาเล็กธรรมดาปกติ
จะหายด้วย
ครับ แต่ละพื้นที่มันน้ำตื้นน้ำลึกมันไม่เหมือนกัน วันนี้เราไม่เน้นเยอะครับ อืมเราไม่เน้นปลาเน้นเอาบรรยากาศนี่ ฝีมือช่างติ๊กพาเลาะเขานี่
ครับเปิดเปิดไลน์เขาดูแป๊บๆหน่อยดิ
อุ้ย ทำไมเวลาเราดูผ่านกล้องทำไมเสื้อเขาสวยๆเดี๋ยวถอดไว้นี่นะ ไปแต่เนื้อนะ ทิ้งไว้นี่เดี๋ยวผมซักเอง
สิงสนามซ้อม
<laughs> โอ้นี่ครับจัดว่าเด็ดเนาะ มันเผ็ดอ่ะสองข้ามเอง หมอก็ห้ามกินเผ็ด
กินลงไว้ห้ามบอกผัว
อืม
เดี๋ยวลูกไม่ได้กิน
ห้ามกินเผ็ดแต่
<laughs>
เอสได้นะ ห้ามเอสไม่ได้
อืม วันนี้เราใช้เนี่ยครับเป็นเหยื่อเนาะเหยื่อลูกปลาถ่ายคลิปไว้อยู่ครับช่วงตกปลาผมถ่ายคลิปไว้อยู่เนาะเดี๋ยวค่อยรับชมกัน นะครับให้บรรยากาศสีสันบนเรือให้ชมก่อน ช่วงกินก็ไลฟ์สดให้ชมไปเลย
กินข้าวไปกินข้าว
นะครับ กับบรรยากาศ
พักเบรกพักเบรก
ผมก็จะหยุดพักไลฟ์สดไว้เท่านี้นะครับคือ คือมันยังไงอ่ะเราจะกินคำใหญ่ก็อายเขาเนาะ เออก็
มันก็อายอ่ะมันก็เนี่ยมันก็อายเนี่ย
อายอะอาย
อืมอืม
อืม
ก็อายอ่ะแต่มันอร่อยอ่ะ
เออ ดูการปั้นข้าวเหนียวก็รู้ครับคนกรุงเทพครับ เออ
ปั้นแบน
<laughs> เออเดี๋ยวผมจะไปลง TikTok ให้ชมนะครับโอ้ยฮากระจาย อืม เดี๋ยวไปลง TikTok ฝากติดตาม TikTok หน่อยใน TikTok วิดีโอ short
ครับส่งส่งส่งท้ายคำ
เออส่งท้ายคำหน่อย
ยังไม่เท่าเบาเหินเลย เอาลองลองเบาเหินสักคำนี้ แบบเบาเหินอ่ะ
ไหวครับ ลงมาก็ไกลอยู่
<laughs> ก็มาโรงพยาบาลอยู่ไกลไหมอ่ะ
อื
อืม
ม
ไม่รู้สัญญาณชัดหรือเปล่าไม่รู้
เด็ดครับเด็ดเด็ด
ไปคันนี้ก็หมานจะหมานจริงๆไงเนี่ย เนาะ
เหรอ
งั้นเอางั้นเอาเนี่ย ตกปลากินไปอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ห่วงตกปลาครับ
ยอด
วันนี้ได้ปลากี่ตัวครับ
ลืมนับครับผมมันเยอะจัด
อืมผมเห็นมาแบบชิวๆเลย เนาะ สายชิวเนาะ
นับนิ้วก็เยอะ
เอาอะไรกับผม
นี่ครับ
นับนับนิ้วก็เยอะเกินนิ้วจะเยอะกว่าปลา
ไม่ได้ครับ
เออ
ผมสายชิล
เออนี่ครับมาพักผ่อนนี่นะเขาเรียกว่าพักผ่อนสุดยอดของแท้
ตกปลาคือการพักผ่อนตกปลาคือการพัก
ไก่
ให้กำไรชีวิต
เดี๋ยว
อืม
กับสิ่งที่เราชอบ แต่ถ้าตกปลาหวังจะได้เยอะตลาดครับ มีเยอะมาก เชิญเลย
ไม่ต้องมาถึงช่องแสมสารเนาะ
ไม่ต้องมาลงเรือให้เหนื่อยให้เมาเรือมาลงขึ้น
เออ
ด้วย
ถูกอีก
อืม
ได้เยอะตู้เย็นมีพอแช่ไหมที่บ้าน
เออ
ผมบอกแค่นั้นแหละ
เสียเวลาจิตเดียว
แต่ถ้าอยาก มารีแลกซ์มาผ่อนคลายเชิญครับผม
มันไม่ใช่หา
เชิญลงเรือครับ
หาไม่ไม่มีนะบ้านเราหาอย่างนี้ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
เออบรรยากาศนี้มันก็
อย่างนี้ก็ไม่มีครับผม
บรรยากาศนี้นึกถึงแบบห้วยหนองคลองบึงเนาะ
ลง
เนาะ
ลงแม่น้ำมูลไม่มีปลาเก๋าครับ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเนาะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปไว้อยู่
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะเดี๋ยวช่วงนี้ละอ่าเดี๋ยวเจอกันติดตามเราในคลิปดีกว่า
ครับ เจอในคลิปครับ
ครับผม อายคำเขาใหญ่